สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์มานิดนึงนะครับเราจะได้ เอ่อเห็นนะครับว่ามีคนเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณสถานีตำรวจสำราญราษฎร์นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณมายภัสราวลีนะครับแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าอะไรดีจำเลย
จำเลยร่วม
ร่วมนะฮะในคดีถ้าจำกันได้ก็จะเป็นคดีราษฎร
หยุดเอเปก
หยุด apec สองพันยี่สิบสองนะครับซึ่งที่สำคัญวันนี้นะครับ คุณพายุนะครับซึ่งถ้าหลายๆคนยังจำกันได้คือคุณพายุก็เป็นหนึ่งคนที่ สูญเสียดวงตาจากการเข้าสลายการชุมนุมจากของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในวันนั้นด้วยวันนี้อยากให้มายอัปเดตนิดนึงว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสี่คนนะคะเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนาะในคดีเอเปกเนี่ยแหละค่ะในเนื่องจากกรณีการชุมนุม ราษฎรอยู่เอเปกสองพันยี่สิบสองเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเมื่อปีหกห้านะคะซึ่งวันนี้เรามารายงานตัวค่ะตามที่เราถูกแจ้งข้อกล่าวหา หลักๆก็คือจะมีเรื่องของการรวมตัวมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปนะคะการใช้กำลังประทุษร้ายเจ้าหน้าที่ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าทำให้เกิดความวุ่นวายนะคะในบ้านเมืองนะคะแล้วก็ ร่วมกันฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ในการดูแลเรื่องของการชุมนุมสาธารณะนะคะซึ่ง ในวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งสี่คนก็มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะแล้วก็พวกเรายืนยันที่จะให้การในการปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะคะว่าเราไม่ได้กระทำการอย่างที่เขาหาว่าเราทำในลักษณะนี้นะคะเราเพียงแค่ออกมาใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมแล้วก็พูดถึงการบริหารจัดการเรื่องของทรัพยากรนโยบาย บี ซี จี เป็นหลักในวันนั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิเสรีภาพที่พวกเราในฐานะประชาชนทุกคนจำเป็นต้องพูดได้เนาะแต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เองก็กลับมาแจ้งข้อกล่าวหาของเราเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เอ่อเรามีคดีในการชุมนุมครั้งนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็ในคดีนี้นะคะข้อกล่าวหานี้ยังเป็นข้อกล่าวหาเดียวกันกับที่อีกยี่สิบห้าคนที่ถูกจับในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนโดนเหมือนกันเลยนะคะทุกข้อกล่าวหาเหมือนกันเลยก็ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกระทำนะคะการรวมตัวมั่วสุมแล้วก็การใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็ฝ่าฝืนพรบชุมนุมเนี่ยก็เราโดนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงตัวพี่พายุเองด้วยที่ถึงแม้จะเป็นผู้ที่ เอ่อเรียกได้ว่า ถูกทำร้ายระหว่างการสลายการชุมนุมแต่ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในคนที่ใช้กำลังประทุษร้ายเจ้าหน้าที่ซึ่งมายคิดว่าข้อเท็จจริงทุกอย่างหลายๆคนน่าจะเห็นกันผ่านไลฟ์ผ่านเหตุการณ์ในวันนั้นกันอยู่แล้วนะคะว่าว่าเราชุมนุมโดยโดยสงบนะคะปราศจากอาวุธนะคะแล้วเราก็ชุมนุมกัน ที่เราได้รับการคุ้มครองภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะถูกดำเนินคดีลักษณะนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีการต่อสู้คดีต่อไปค่ะ
อืม แล้ว คือในเหตุการณ์ประทุษร้ายเจ้าหน้าที่มันมีรายละเอียดบอกไหมครับว่าด้วยเหตุการณ์อะไรเขาถึงดำเนินคดีกับเราในข้อหานี้
มีบอกอยู่ค่ะมีบอกอยู่ค่ะบอกไว้หลายคนเลยค่ะว่าแต่ละคนมีพฤติการอย่างไรในวันนั้นเขาถึงแจ้งข้อหาเราประมาณนี้นะคะอย่างส่วนตัวของมายเองเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวมายเองเป็นคนที่ อยู่ในพื้นที่การชุมนุมนะคะแล้วก็ใช้เครื่องขยายเสียงอยู่บนรถเครื่องเสียงนะคะในการ ปราศัยนะคะในการ ชุมนุมในวันนั้นนะคะซึ่ง ของตัวมายเองเนี่ยโอเคมาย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 รู้สึกว่าก็เป็นลักษณะที่ตำรวจใช้ข้อกล่าวหาในการปิดปากในการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของเราแบบที่เคยทำมานะคะแต่ว่าอยากจะจะมีกรณีของคนอื่นๆอย่างเช่นอย่างของพี่พายุอย่างเงี้ยเขาแจ้งว่ายังไงนะคะ
เขาบอกว่าผมเป็นแบบผู้แบบควบคุมขบวนในการที่พาคนเนี่ยไปเดินขบวนไปทางเส้นทางที่ตำรวจไม่ให้เดิน แล้วก็มีการสั่งการให้ ข้างหน้าทำนู่นทำนี่คล้องแขนหรือว่ามีการ กระทำอะไรที่เป็นความ เป็นการผิดกฎหมายเกิดขึ้นมา
ค่ะ
เราในส่วนนี้อย่างของพายุเองอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริง อย่างไรบ้างครับ
ก็ จริงๆก็เหมือนที่มายืนยันนะว่าเราใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเขียนบอกว่ามันเป็นสิทธิที่เราจะชุมนุมได้แล้วเราก็มาออกมาแสดงออกเพราะว่าเราต้องการจะสื่อสารให้สังคมเรารู้ว่าไอ้ประเด็นการชุมนุมเอเปกครั้งนี้มันเป็นการสอดไส้นโยบาย บี ซี จี ที่ฟอกเขียวยังไงบ้าง ซึ่งเราก็ต้องการที่จะสื่อสารกับสังคมให้รับรู้แล้วก็ต้องการที่จะไม่ให้ไอ้ตัวนโยบาย บี ซี จี ที่รัฐบาลกับกลุ่มทุนเนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย ชาวบ้านพี่น้องประชาชนก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าซึ่งจากเดิมที่ก็เคยได้รับผลกระทบอยู่แล้วแต่มันจะเป็นการสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลยิ่งเป็นรัฐบาลเผด็จการมากอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหามากขึ้นครับผม
แล้วตอนนี้ต้องขอถามนิดนึงในเรื่องอาการบาดเจ็บของพายุที่ถูกกระสุนยางก็คือตอนนี้ก็คือ
ครับ
confirm อยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นกระสุนยางที่ บริเวณดวงตาด้านขวา
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้อยากจะให้พายุแบบช่วยถอดแว่นนิดนึงได้ไหมฮะอยากจะให้คนเห็นว่าตอนนี้ คือตาเป็นยังอยากจะให้อัปเดตนิดนึงว่าตาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็เหมือนที่ทุกคนรับทราบแล้วว่าคือการมองเห็นตอนนี้ก็คือไม่เห็นแล้วแล้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ว่ามันมันจะเป็นลักษณะลูกตาคือเป็นลูกตาเทียมนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เองก็เพิ่งไปหาหมอมาตอนนี้อาการคือเรื่องเรื่องการปวดเรื่องแผลติดเชื้ออะไรเนี่ยก็คือหายห่วงได้แล้วเพราะว่าหมอยืนยันว่าไม่มีการติดเชื้อที่เหลือคือรอดูเรื่องอาการอื่นๆว่าการประสาทสัมผัสอะไรจะรับรู้มากขึ้นกว่านี้ไหมแล้วก็จะสามารถที่แบบใส่ลูกตาที่มันใหญ่ให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในการดูภายนอกมันจะแบบเหมือนปกติมากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนนี้ก็คือย้ำอีกทีนะครับดวงตาด้านขวาที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นดวงตาเทียม
ใช่ครับ
ที่ใส่ไว้คือจริงๆแล้วบาดแผลข้างในตอนนี้เรายังมีลูกตาอยู่หรือเปล่าฮะ
ยังมีลูกตาอยู่ครับก็คือหมอหมอก็บอกว่าก็คือเย็บแล้วก็ปิดไว้ไม่ต้องเอาออกแต่ว่าในอนาคตในอีกหลายปีข้างหน้ามันอาจจะฝ่อลงหรือว่าถ้ามันฝ่อจนเล็กลงก็ต้องอาจมีการผ่าตัดออก
เป็น อืม อืม
ครับผม
แล้วตอนแต่ตอนนี้ไม่เจ็บอะไรแล้ว
ตอนนี้ไม่เจ็บครับเหลือแค่ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรยังเป็นชาๆอยู่ ยังมีอาการชาอยู่
อืม แล้วเอาอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอหลังจากเหตุการณ์ที่มันดำเนินผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วเรายังโดนหมายแจ้งคดีตามมาอีกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกก็คือร่วมกันจัดชุมนุม เอ่อที่สำคัญที่สุดคือประทุษร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยอยากจะบอกอะไรไหมกับสังคม
พอหลังจากทราบว่าโดนคดีเนี่ยก็คิดเลยว่าโอ้โหแบบยิงกันแล้วยังมาแจ้งข้อกล่าวหากันอีกเหรอ <laughs> อะไรแบบนี้ครับ ใช่แต่อาจจะคิดในใจหยาบๆกว่านั้นนะคำแสลง แต่ว่าจะบอกก็คือก็บอกว่าเรา มันเป็นสิทธิของเราแล้วว่าการที่เจ้าหน้าที่ทำอย่างเงี้ยก็อยากถามย้อนกลับไปทางเจ้าหน้าที่ว่า ถ้าพูดตามสามัญสำนึกหรือว่าตามความเป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยสิ่งที่เจ้าหน้าที่กระทำต่อประชาชนในวันนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่าหรือว่า คุณทำตามหน้าที่หรือคุณตามทำตามเจตนารมณ์ของคุณจริงๆที่กระทำกับประชาชนลงไปแล้วก็ทำให้เขาบาดเจ็บแล้วก็ทำให้อย่างผมว่าบาดเจ็บเสียดวงตาอย่างเงี้ยคุณมีความรู้สึกยังไงแล้วก็สุดท้ายก็มาฟ้องเรากลับแล้วบอกว่าเราเป็นพวกที่ทำผิดกฎหมาย อืม
เราได้เคยมีโอกาสได้ถามเจ้าที่ตำรวจไหมอย่างเงี้ยวันนี้อย่างที่เรามา เอ่อเรื่องคดีของเราอย่างเงี้ยเคยได้คุยกับเขาไหมว่าเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมอาชีพเขาที่ใช้ความรุนแรงกับเราจนกระทั่งเราสูญเสียดวงตาเนี่ยแล้วยังจะโดนดำเนินคดีต่ออีกนะเคยได้ถามเขาไหม
จริงๆก็ไม่ได้คุยแบบจริงจังๆครับเพราะว่าเราเคยถามอะไรในลักษณะนี้มาแล้วแล้วทางตำรวจก็จะตอบคล้ายๆกันว่ามันก็เป็นหน้าที่บทบาทหน้าที่ต่างกันไป ถ้าแบบเราไปเจอกันข้างนอกในชุดปกติก็อาจจะเป็นเหมือนคนธรรมดาแต่จริงๆแล้วมัน จริงๆมันไม่ใช่อ่ะคุณคิดได้คุณมีสามัญสำนึกคุณสามารถว่าอะไรถูกอะไรผิดหรือว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ทำก็ได้แต่ในบริบทนั้นคุณแค่แค่ทำตามคำสั่งแล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
อืม
ผมก็เบื่อเบื่อที่จะถามเจ้าหน้าที่ว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างที่ทำลงไปสุดท้ายเขาก็พูดอะไรมากไม่ได้สุดท้ายก็ไปว่าตามคำสั่งน้องนายพี่บอกว่าพี่พูดยังไม่ได้เห็นใจกันเนาะก็จะมีในลักษณะนี้ซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่ ที่เบื่อหูไปแล้ว
แล้วขณะที่เขาสบตาเราเขาไม่รู้สึกอะไรมั่งอะฮะในการที่ดวงตาของเราเองก็ตอนนี้มันไม่ใช่ดวงตาปกติไปหนึ่งข้างแล้วอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกอะไรยังไงไหมนะครับ แต่ว่าเวลาผมสบตาเขารู้สึกว่า
เขาหลบตาเราไหม
พวกคุณ เขาก็ไม่กล้าสบตา เท่าไหร่เท่าที่เห็นละช่วงหลังๆมานี้
คือไม่กล้าสบตาเราเรารู้สึกแบบนั้นว่าเขาไม่กล้าสบตาเรา
ใช่ ไม่กล้าสบตาเรา
เอ่อแล้วหันกลับมาถามไมค์ทีดีกว่าเพราะไมค์น่าจะพูดแทนทุกคนเนาะว่า แล้วการ เขาเรียกว่าอะไรนะการฟ้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอะเรามีแนวทางในการที่จะต่อสู้ในทางกฎหมายไหม
มีค่ะเรามีอยู่ค่ะแล้วเราก็เตรียมไว้แล้วก็จริงจังมากๆด้วยนะคะในคดีนี้ที่เราจะฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำการสลายการชุมนุมเกินกว่าเหตุในวันนั้นจนทำให้เกิดความเสียหายต่อสภาพร่างกายและจิตใจกับหลายคนนะคะซึ่ง ยังไงก็ต้องมีการฟ้องกลับแน่นอนค่ะเรากำลังเตรียมหาหลักฐานทั้งหมดเพื่อให้มันรัดกุมที่สุดแล้วก็จะเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ค่ะไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
แล้วอัปเดตนิดนึงว่าจากที่ทนายอานนท์เคยโพสต์นะฮะตามหา
ค่ะ
ชื่อของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่ทำการสลายการชุมนุมในวันนั้นจนเป็นเหตุให้ทำให้พายุและอีกหลายๆคนเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ย
ค่ะ
มันมีอัปเดตไหมมันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นบ้างไหมฮะ
เท่าที่ทราบตอนนี้ก็มีการรวบรวมรายชื่อประมาณหนึ่งอะนะคะแต่ว่าก็กำลังเช็คกันอยู่ด้วยว่าว่ารายชื่อนั้นถูกต้องครบถ้วนไหมอย่างไรนะคะแต่ว่า อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเรียกร้องให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทำก็คือการเปิดเผย รายนามของคนที่ไปปฏิบัติการในวันนั้นนะคะว่ามีหน่วยไหนไปบ้างผ้าพันคอแต่ละสีเนี่ยคือหน่วยไหนนะคะสีเขียวที่ออกมาไล่กระทืบผู้ชุมนุมเนี่ยคือหน่วยไหนเราต้องการทราบอย่างชัดเจนแล้วก็แน่ๆเลยก็คือว่าเจ้าหน้าที่เวลาจะลงพื้นที่ในแต่ละครั้งอะค่ะเขาต้องมีรายชื่อของเขาอยู่แล้วนะว่าใครลงพื้นที่ในครั้งนั้นบ้างก็อยากให้ทางสำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะค่ะเปิดเผยตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ทราบว่า คนที่ไปกระทำการสลายการชุมนุมในวันเนี่ยมีรายชื่อยังไงใครบ้างแล้วเราจะได้หาตัวคนกระทำกับผู้ชุมนุมให้ถูกตัวว่าใครเป็นคนกระทำแล้วก็รวมถึง อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวผู้บังคับบัญชาค่ะที่ควรจะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบต่อคำสั่งของตัวเองแล้วก็ที่ต้องให้ตำรวจชั้นผู้น้อยออกมาพูดว่าทำตามเพราะนายสั่งเพราะนายสั่งเนี่ยก็ต้องออกมารับผิดชอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่ปล่อยให้ลูกน้องของตัวเองเป็นแพะรับบาปอยู่คนเดียวทั้งๆที่คำสั่งนั้นมันมาจากปากของตัวเองนะคะ ทีนี้ โดยกล้องวงจรปิดแล้วอะค่ะตามถนนเส้นนั้นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่คอฟอที่ใช้กำลังในการสลายในวันนั้นจะไม่ติดป้ายชื่อนะคะแต่ว่าก็มีหลายคนที่เราสามารถระบุตัวตนได้พอสมควรอยู่เหมือนกันอย่างเช่นคนที่ หยิบ iPad หรือว่ากระเป๋าของผู้ชุมนุมไปดื้อๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เอาไปไว้ที่เป็นของกลางที่สำนักงานตำรวจแห่งไหนแห่งไหนด้วยก็ไม่มีเลยนะคะแต่ว่าเหมือนยึดไปเป็นของตัวเองเนี่ยอันนั้นเราก็จะพยายามตามเอาคืนกลับมาให้ได้นะคะเพราะว่า ทรัพย์สินของประชาชนที่คุณหยิบไปอ่ะมันไม่ใช่ของคุณนะคะนั่นก็คือการลักขโมยเหมือนกันนั่นก็คือการขโมยของเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตำรวจคนที่กระทำการแบบนั้นก็ต้องออกมารับผิดชอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วกล้องวงจรปิดก็สามารถเห็นได้ชัดอยู่พอสมควรค่ะ
ก็ถือว่ามีมีการมีของหายกันด้วย
ใช่ค่ะมีของหาย
ในกลุ่มมีเยอะไหมครับมีหลายคนไหมที่
เอ่อเท่าที่ทราบ
ทรัพย์สิน
เท่าที่ทราบตอนนี้มีประมาณสองคนค่ะแต่ว่าก็เป็นของชิ้นใหญ่พอสมควรแล้วก็เป็นเอ่ออย่างโน้ตบุ๊กหรือว่า
สูญหาย
iPad เนี้ยค่ะที่เป็นอุปกรณ์ในการใช้เรียนใช้ทำงานของผู้ที่ไปร่วมชุมนุมนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็หยิบไปค่ะแล้วก็เห็นเห็นอยู่ชัดอยู่ค่ะ
เห็นชัดอยู่
เห็นชัดอยู่ค่ะ
คิดว่าน่าจะตามกับน่าอย่างน้อยน่าจะระบุตัวคนหยิบไปได้
น่าจะพอระบุตัวได้อยู่ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้คือ พายุเองก็คือจริงๆแล้วหลายๆคนใช่ไหมฮะไม่ใช่แค่พายุเองเดียวน่าจะสามคนด้านหลังเลยใช่ไหมฮะที่ต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยในการที่จะเข้ามารายงานตัวในวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะอย่างครั้งนี้เนี่ยอีกสองคนเนี่ยก็คือมาจากขอนแก่นเลยนะคะคือปกติแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเนาะแต่ด้วยความที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์เนี่ยแจ้งข้อหาเขานะคะก็เลยจำเป็นที่ต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดซึ่งเอ่อมันสร้างความยากลำบากในการใช้ชีวิตให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเลยมันไม่ใช่แค่การถูกดำเนินคดีแต่มันรวมพ่วงถึงปัจจัยในการใช้ชีวิตอื่นๆด้วยอย่างเช่นบางคนต้องไปเรียนไปทำงานอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถไปทำได้อย่างเต็มที่แล้วเขาก็ต้องเอาเวลาในการทำมาหากินของตัวเองมาอยู่ในส่วนนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ส่วนตัวมายมายรู้สึกมันไร้สาระมากในคดีนี้นะคะในการที่จะมาแจ้งเพิ่มกันแบบนี้แล้วก็เมื่อกี้ลองถามกับทางเจ้าหน้าที่ที่ตอนที่รับทราบข้อกล่าวหานะคะก็ถามว่าคดีนี้เนี่ยใครเป็นคนแจ้งนะคะเพราะว่าบางคดีเนี่ยจะเป็น
อืม
ประชาชนคนทั่วไปเนาะเป็นเป็นการมาร้องต่อเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีใช่ไหมคะแต่ว่าในคดีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นตัวของผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์เองนะคะที่มีดุลพินิจให้ดำเนินคดีกับอีกห้าคนเพิ่มเติมนะคะจริงๆจะมีหลวงพี่อีกคนนึงนะคะแต่ว่าวันนี้หลวงพี่เราเรายังไม่สามารถติดต่อหลวงพี่ได้เนาะก็อาจจะต้องมีการติดตามกันอีกทีนึงค่ะแต่ว่าโดนเพิ่มตรงเนี้ยทั้งหมดห้าคนตามรายชื่อนะคะซึ่ง เอ่อเป็นดุลพินิจของผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์นะคะที่ มีความเห็นให้ดำเนินคดีกับยี่สิบห้าคนวันที่ถูกจับนั้นแล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่มีความเห็นให้ดำเนินคดีเพิ่ม เอ่อในในข้อกล่าวหาการใช้กำลังประทุษร้ายเจ้าหน้าที่กับพี่พายุด้วยนะคะซึ่ง เอ่อถ้าไม่ผิดพลาดยังไงเนี่ยเมื่อกี้แอบไปดูชื่อมานะคะของเอ่อท่านผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์นี้นะคะชื่อพันตำรวจเอกทศพลอำไพพิพัฒน์กุลนะคะอันนี้ก็เอ่ออาจจะแจ้งทราบไว้นะคะว่าเป็นเอ่อได้ข่าวมาว่าเป็นตำรวจท่านนี้นะคะในการมีดุลพินิจให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมทั้งหมดค่ะ
สุดสุดท้ายนี่ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ประมาณสามสิบคนที่ถูกดำเนินคดีในวันนั้น
เอ่อ ในคดีเดียวกันใช่ค่ะเออในในในข้อกล่าวหาเดียวกันใช่ค่ะตอนนี้ประมาณสามสิบคน
สามสิบคน
สามสิบคนจากการชุมนุมราษฎรอยู่เอปิกสองพันยี่สิบสองค่ะ
อืม
อืม
นะครับผม
ซึ่งคดีนี้เดี๋ยวจะมีการส่งตัวอัยการ อีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ห้าเมษายนค่ะเวลาสิบโมงที่อัยการแขวงตลิ่งชันค่ะ
แล้ว ตอนนี้คุณคุณมั่นใจในคดีฝั่งเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรหลักฐานฝั่งคุณขนาดไหนในการจะต่อสู้
ค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยค่ะ
ว่า
ว่าเราจะ พ้นจากการถูกกล่าวหาในครั้งนี้แน่นอนคือถึงแม้ว่าคดีมันจะถูกสั่งฟ้องไปที่ศาลแล้วแล้วมีการกระบวนการในการพิจารณาความผิดเนี่ยพวกเราค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าเราจะสามารถ ยกฟ้องในคดีนี้ได้เนาะเพราะว่าการชุมนุมในวันนั้นมันเป็นไปอย่างสงบจริงๆค่ะแล้วพฤติการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งมาอย่างเช่นการที่ผู้ชุมนุมมีไม้หน้าสามในการเอาไปตีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าดูข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยการชุมนุมในวันนั้นมันมีคนหลากหลายมากมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าพวกเราถือไม้กันทุกคนแล้วก็วิ่งเข้าไปหาตำรวจลักษณะนั้นมันไม่ใช่นะคะแต่ภาพที่เห็นเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันเป็นการทั้งหนึ่งอาจจะต้องป้องกันตัวด้วยแล้วก็สองก็คืออาจจะเป็นการช่วยเพื่อนจากการที่จะถูกลากเข้าไปในดงโล่ในลงลงดงรองเท้าบูทด้วยนะคะแล้วพฤติการที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทำวันนั้นอย่างรุนแรงเกินกว่าเหตุมากๆจน เขาจริงๆแล้วเขาไม่สามารถที่จะมาใช้ข้อหาในการว่าเราไปใช้กำลังประทุษร้ายเขาได้ค่ะเพราะว่าเขานั่นแหละเป็นคนที่ทำร้ายเราเต็มๆเขาเป็นคนที่ไล่กระทืบเพื่อนเราทุกคนเป็นคนที่ไล่กระทืบพี่น้องเราแล้วยังไงก็แล้วแต่หลักฐานทุกอย่างค่อนข้างชัดเจนค่ะอย่างเช่นขวดสปอนเซอร์เลยก็ตามมันมาจากฝั่งทางฝั่งตำรวจค่ะแล้วก็เรื่องพวกนี้เราคิดว่าเราสามารถที่จะชนะได้ในชั้นศาล
อืม อ่ะถ้ายังไงขอนอกเรื่องหน่อย
ค่ะ
ด้วยในเมื่อถ้าเรื่องคือวันนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่ทุกคนน่าจะดูกันอยู่นะว่า เอ่อเป็นเรื่องของสารวัตรคลั่ง
ค่ะ
มายมองยังไงหรือว่าพายุมองยังไงกับสิ่งที่พวกคุณโดนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงสายไหมตอนนี้
เออ ก็ต้องเรียนตามตรงค่ะว่านี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ที่เอ่อ เกิดความ เขาเรียกว่ายังไงเกิดเกิดการกราดยิงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากคนที่ มีอำนาจในการเข้าถึงอาวุธเนาะในการใช้อาวุธนะคะแต่ว่าเอ่อกลับกลายเป็นว่าก็มีการปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงไม่มีคำพูดอะไรมากนอกจากไปปฏิรูปวงการตำรวจซะค่ะแล้วก็ไปทำให้มันดีกว่านี้ไปทำให้มันรัดกุมกว่านี้ไปทำให้ตัวเอง กลับไปอยู่ในจุดที่สามารถรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่ใช่เป็นตัวเป็นภัยซะเองอะค่ะ
แต่เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ค่ะ
ถ้าเราจำภาพกันได้ก็มีการมีภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเกินกว่าเหตุ
ค่ะ
ต้องมัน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 ไม่น่าจะอยู่ในคู่มือในการสลายการชุมนุมเพราะแหละไม่ว่าจะเป็นการกระทืบหรืออะไรต่างๆนานาซึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้เราพูดได้เพราะว่าเรามีหลักฐานในการถ่ายไว้ทั้งหมดเราเองก็อยู่ในเหตุการณ์เนาะ
ค่ะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่สายไหมตอนนี้รู้สึกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ดูไม่เกรี้ยวกราด
อืม
เหมือนตอนที่จัดการกับกลุ่มชาวบ้านแล้วก็ผู้ชุมนุมที่ถนนดินสอในวันนั้นเนาะและเอาสุดท้ายแล้วผมอยากจะให้มายหรือว่าพายุนะครับก็
ค่ะ
ในฐานะประชาชนคนธรรมดาที่นั่งอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยทำยังไงบ้างกับเรื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง
อืมพี่พี่พายุก่อน
ว่า กับเรื่องสายไหมใช่ไหมพี่
ไม่ใช่กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกคุณเนี่ยแหละ
ยังติดกันยังติดเรื่องสายไหม
เออ
ก็ คือจริงๆก็เราจะพยายาม ให้ให้เห็นถึงที่สุดแหละว่าคือหนึ่งจะบอกว่าเราคือใครในวันนั้นแล้วเราไปทำอะไรในวันนั้นเนาะ ก็คือการรณรงค์ของเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ประเด็นที่เราจะพยายามสื่อสารมันเป็นประเด็นที่ใหญ่จริงๆแล้วตอนนี้มันผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็มากมายสาหัสเหลือเกิน แล้วหนำซ้ำเนี่ยเรายิ่งมาโดนคดีอย่างนี้อีก จากการที่เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงใช้อาวุธใช้กระสุนยางทำร้ายประชาชนทำร้ายพี่น้องชาวบ้าน ก็อยากให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นว่าการเลือกปฏิบัติหรือความไม่เป็นสากลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นยังไงหรือว่าการปิดปากปิดเสียงประชาชนคนธรรมดาหรือคนต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิต้องการชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีต้องการให้ประเทศเนี่ยดีกว่านี้เนี่ยแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าโดนทำร้ายแล้วก็โดนคดีอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเพราะสังคมไทยมันถูกปกครองด้วยรูปแบบยังไงรัฐบาลชุดนี้มันมันเป็นยังไงการใช้กฎหมายมันไม่ชอบธรรมหรือความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นสูงขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็อยากจะให้ พี่น้องทางบ้านได้เห็นแล้วก็อยากให้มาร่วมให้กำลังใจเราด้วยเหมือนกันว่าเราก็พยายามต่อสู้ให้เต็มที่เราก็ยังยืนยันในหลักการของเราอยู่ว่าคือเราไม่ผิดเราเรามีสิทธิ์ที่จะพูดพูดความถูกต้องพูดพูดความจริง แล้วก็เราก็ติดตามกันต่อว่าคดีของเราจะเป็นยังไงต่อไป
คือแม้พายุที่จะสูญเสียดวงตาจากการออกมาเรียกร้องเนี่ยพายุก็ยังยืนยันว่า คุณก็ยังจะเคลื่อนไหวต่อไป
ใช่ก็ต้องลุยต่อครับผม
แล้วมันเราไม่สุไม่รู้สึกกลัวว่าเหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งเหรอครับ
ว่ายังไงก็ต้องสู้ครับผมว่ายังไงมันต้องเกิดเกิดขึ้นแน่ๆเพราะยังไงถ้าไม่มีการปฏิรูปตำรวจสังคมไทยยังอยู่ในอย่างนี้ยังไม่มีการตระหนักเรื่องสิทธิถึงขั้นนั้นเนี่ย ยังไงเราก็ต้องออกมาสู้คนที่สู้เพื่อสิ่งที่ดีคนที่ต้องการที่จะออกแบบกำหนดชีวิตตัวเองได้เนี่ย มันไม่เราไม่สามารถอยู่เฉยๆแล้วร้องขอให้เขามามอบให้เราได้จริงๆเราต้องออกมาสู้ออกมาพยายามออกมาเรียกร้อง แบบที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ครับก็ต้องสู้ต่อต้องลุยต่อ
ผมถามนิดนึงสุดท้ายแล้วของพายุอะถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พายุยังจะเลือก ออกไปเคลื่อนไหวในวันนั้นไหม
มาเหมือนเดิมพี่
ยังคิดว่ายังมาเหมือนเดิม
เพราะวันนั้นก็คือตั้งใจไปอยู่แล้วแล้วเราต้องไปเพราะว่าเราเราด้วยหนึ่งด้วยทำงานเรื่องสิทธิ์ด้วยแล้วก็ทำงานกับพี่น้องชาวบ้านเราเห็นปัญหาว่ายังไงแล้วก็การเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยมันมันจำเป็นต้องมาจริงๆเพราะมันเป็นความ มันเป็นเรื่องระดับประเทศอ่ะมันไม่ใช่ในระดับ แค่แค่ภูมิภาคอย่างเดียวละ
อืม
ครับ
โอเคอ่ะแล้วคุณไมค์คุณไมค์มีอะไรอยากจะบอกไหมครับว่าในฐานะประชาชน นะฮะที่นั่งติดตามอยู่ตอนนี้เขาสามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้าง
ค่ะเอ่อทุกท่านที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์นะคะคนที่เอ่อได้เห็นข่าวได้ติดตามข่าวการชุมนุมตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนเมื่อปีหกห้าเนาะแล้วก็คนที่ติดตามการสลายการชุมนุมที่ทำให้พี่พายุต้องสูญเสียดวงตาเนี่ย ถ้าทุกท่านเห็นว่ามันไม่ชอบธรรมเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะพูดถึงมันอยู่เรื่อยๆได้ค่ะ ถกเถียงถึงเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจช่วยกันหาความจริงออกมาให้ปรากฏให้ได้ถ้าหากใครย้อนกลับไปดูไลฟ์ในวันนั้นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะที่ตำรวจทำไม่ไม่ถูกต้องกับเราที่ทำเกินกว่าเหตุกับเรานะคะทุกท่านสามารถที่จะช่วยกันเป็นหนึ่งเสียงหนึ่งกระบอกเสียงในการพูดคุยถกเถียงถึงเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตำรวจมันจะปฏิรูปตัวเองเพื่อให้ไม่เป็นภัยกับประชาชนอย่างพวกเราอะนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากให้ช่วยกันติดตามคดีนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า มันคงไม่จบอยู่แค่นี้มันคงไม่จบอยู่แค่การที่เรามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเราแค่ปฏิเสธแต่ว่ามันจะมีการต่อสู้คดีที่ค่อนข้างอาจจะใช้เวลายาวนานอีกสักนิดนึงแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามชัยชนะที่พวกเราคิดว่าพวกเราจะได้ ในคดีนี้กันด้วยนะคะก็
อืม
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนรวมถึงพี่น้องชาวบ้านที่ออกมาสู้เพื่อปากท้องของตัวเองในวันนั้นด้วยค่ะ
อืม โอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วเนอะสำหรับการอัปเดตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มราษฎรหยุดเอเปกล่าสุดนะครับในวันนี้ก็คืออีก กระบวนการชั้นต่อไปก็คือจะเป็นการนัดส่งตัวอัยการในวันที่ห้าเมษายนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ห้าเมษายนค่ะ
ห้าเมษายนก็ต้องไปดูกันอีกทีคือสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะต้องไปดูกันอีกทีว่าอัยการน่ะจะสั่งฟ้องในคดีนี้หรือเปล่า
ใช่จะสั่งฟ้องกับศาลไหม
แต่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแนวในแนวโน้มสั่งฟ้องกันอยู่แล้วเนาะเออ
ก็คงสั่ง ก็คงสั่งอยู่แล้วค่ะ
เออแล้วสุดท้ายแล้วก็เลยต้องพอหลังจากอัยการนะส่งตัวอัยการก็จะมีการนัด
ไปศาลใช่
ขึ้นศาลสืบคดีกันต่อ
ใช่
ก็อาจจะกินเวลากันอีกนานเพราะ
ยาวๆ
ใช่
ว่าพยานน่าจะเยอะอยู่คดีนี้นะฮะน่าจะสู้กันอีกนาน
ใช่ค่ะใช่ โอ้ยจำเลยก็ก็จะสามสิบแล้วอะสามสิบสามสิบคนอะ
โอ สามสิบคนเออ
อืม ในคดีพฤติการเดียวกัน
แต่ส่วนคดีอื่นๆตอนนี้ของไมค์มีอะไรอีกปะ
<laughs> มีอีกเยอะมากนะคะคดีของไมค์นะคะตอนนี้ เอ่ออย่างที่ทุกท่านทราบกันไปนะคะคดีศาลทูตตอนนี้เราก็ได้ระยะเวลาในการไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมกันก่อนเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ได้หมายจากทางศาลมาโดยตรงนะคะแต่ว่า
อ่า
เราก็จะใช้คำพูดในทางสาธารณะเนี่ยแหละเป็นหลักประกันนะว่าศาลได้อนุญาตให้เราไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมหน่วยงานราชการใดที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ มีส่วนในการที่จะออกเอกสารเหล่านี้ให้เราก็ฟังไว้ด้วยนะคะเผื่อเราจะไปขอนะคะแล้วท่านก็ช่วยให้หน่อยนะคะแล้วก็ เราจะได้เอาหลักฐานเหล่านั้นมาต่อสู้คดีในในการสืบพยานอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็รวมถึงคดีอื่นอย่างเช่นมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองของคนอื่นเองก็ใกล้อยู่ในช่วงที่จะตัดสินแล้วด้วยเหมือนกันนะคะอย่างเช่นของตี้นะคะของตี้พะเยานะคะหรือว่าของเอ่อ
นุก
ของเอ่อของพี่นุกจัตตินนะคะใช่คดี
ใช่ไหมเป็นร่วมคดีกับนุกใช่ไหมคดีนั้นใช่ไหมอืม
คดีของตี้กับพี่นุกนะคะพี่นุกจัตตินนะคะแล้วก็มีของคนอื่นๆอีกที่เป็นมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองก็อยู่ในช่วงใกล้ที่จะพิพากษาแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามคดีทางการเมืองเหล่านี้ด้วยนะคะ
โอเคนะครับอ้าว รอบนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะบอกอะไรกับประยุทธ์ คือในเมื่อในเมื่อในเมื่อประยุทธ์เป็นก็คือลงเลือกตั้งกันอีกครั้งหนึ่งอยากจะบอกอะไรพี่น้องที่เขาติดตามอยู่ว่า อยากจะบอกอะไรกับประยุทธ์ จะปิดไปแบบนี้แหละ
ไปพักเถอะ จริงถ้าประยุทธ์ฟังอยู่ไปพักเถอะคือคืออันนี้ขอด่าเพิ่มเติมหน่อยนิดนึงแล้วกันนะจากคลิปล่าสุดของเอ่อคุณป้าที่บ้านโป่งอ่ะ
เออ อ่า
คือเกินกว่าเหตุมากๆเลยนะคะแล้วการที่ประยุทธ์สื่อสารออกมาแบบนั้นเนี่ยคือคุณไม่มีทีมช่วยรักษาภาพลักษณ์ของคุณในการช่วยดูหรอคะว่าคุณจะต้องพูดยังไงต่อพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ที่เกิดขึ้นน่ะถ้าเจ้าหน้าที่กระทำเกินกว่าเหตุอุดเอามืออุดปากอุดจมูกเขาแล้วเขาเขาเป็นอะไรขึ้นมาคุณจะยังมาพูดแบบนี้ได้อยู่อีกไหมอ่ะคุณช่วยทำตัวเหมือนเห็นค่าของความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งบ้างเถอะนะคะไม่ใช่ทำตัวลอยๆเหมือนตัวเองแบบเออไม่มีส่วนผิดอะไรเลยทั้งที่เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นมาก็เพราะคุณยึดอำนาจรัฐประหารมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคะช่วยช่วยเอ่อกลับไปนึกย้อนพฤติกรรมของตัวเองแล้วก็สำนึกในการกระทำของตัวเองบ้างสักเล็กน้อยก็น่าจะเป็นผลดีกับประชาชนมากขึ้นนะคะ
โอเค ได้ฮะจริงๆก็จบไปแบบนี้แหละแต่ไม่ดันมาเดือดนะฮะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพจติดตาม channel นะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับคดีความของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปกนะครับที่สน.สำราญราษฎร์นะครับผมใกล้ๆจุดเกิดเหตุไม่ไกลนะจากถนนดินสอนิดเดียวนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพจติดตาม channel เรากันนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนรายการของเรานะครับ โฆษณาสติกเกอร์นะครับ
โฆษณาสติกเกอร์ติดตามได้ทาง iLaw นะคะ
ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่คุณมายแล้วก็ iLaw นะครับร่วมกันทำนะครับก็คือเป็นการโปรเจกต์จับตาเลือกตั้งนะครับที่การเลือกตั้งก็ใกล้จะมาถึงแล้วในอีกไม่กี่เดือนนะฮะคาดว่าจะมาถึงแล้วนี่ในอีกไม่กี่เดือนนะครับก็กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจติดตาม
ใช่
channel สนับสนุนรายการของเราให้ทำต่อไปได้ด้วยนะครับสำหรับติดตามการเมืองภาคประชาชนนะครับด้วยภาพคมชัดที่สุดในไทยแบบนี้นะครับยังอยากให้เราทำต่อไปได้อย่าลืมช่วยสนับสนุนให้เราทำงานต่อไปได้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับสวัสดีครับ อ้าวมีคนถามเรื่อง week นี้มีมองมุมไมค์ไหมผมลืมตอบนะฮะ week นี้มายภัสราวลีพอดีต้อง ลงไปทำงานต่างจังหวัดนะครับอาจจะมีใน week หน้านะครับส่วน guest จะเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับเพราะตอนนี้กำลังพยายามจะนัด guest ที่น่าสนใจมาคุยในรายการมองมุมมายนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่รอติดตามถามถึงรายการมองมุมมายนะครับขอบคุณนะครับผมแล้วไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ